พบกับอ้ออีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมรถที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็น Highlander Cab 1.9 DDI เกรด Z เกียร์ธรรมดา คันนี้สีฮอตฮิตนะคะ เป็นสีเทาแลมโบค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 803,000 บาทนะคะ ให้ดูด้านหน้ากันก่อนยนโฉมด้านหน้ากันสักเล็กน้อยนะคะกระจังหน้าเป็นโครเมียมค่ะ โลโก้อีซูซุสีโครเมียมนะคะ ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น LED นะคะ ตัวล้อแม็กสำหรับ Highlander Cab ตัว Z เนี่ยจะเป็นล้อขอบ 17 นะคะ อันนี้ลายใหม่ตัว 2023 เนาะ แล้วก็มือจับนะคะ มือจับจะเป็นโครเมียมค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ อยู่ตรงจุดนี้ แล้วก็ ตกแต่งนะคะก็จะมีฟิล์มนะคะ ฟิล์มที่เราให้ลูกค้าเป็นฟิล์มลามิน่าค่ะ แล้วก็กระบะ liner จะเป็นของ D-Max แท้เลยนะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานตัวตะขอเกี่ยวนะคะ แข็งแรงทนทาน เดี๋ยวอ้อพาไปชมด้านในนะคะ มาที่ด้านในนะคะ มาตรวัดนะคะ ตัวมาตรวัดจะเป็นมาตรวัด MID เดี๋ยวหยิบให้ลูกค้าดูนิดนึงนี่นะคะ สวยงามนี่ แล้วก็ตัวจอนะคะ จอตัวนี้จะเป็นขนาด 7 นิ้วค่ะ ฟังก์ชันนะคะ จอนี้ก็จะมีวิทยุ USB iPod Bluetooth แล้วก็ VTR ส่วนตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นการสะท้อนหน้าจอนะคะ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายค่ะ ตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ 6 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง ตัวเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังค่ะ เบาะหนังจากโรงงานของเราจะเป็นเบาะแบบ Coolmax นะคะ ระบายอากาศ ระบายความร้อนได้ดีกว่าเบาะหนังทั่วไป ลองเปิดแคปนิดนึงค่ะ แคปจะเปิดได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ เปิดแคปเลยค่ะ นี่นะคะ เปิดได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา ขึ้นลงสะดวกสบายหรือแม้กระทั่งยกของขนของ นี่สะดวกสบายนะคะ ด้านหลัง อันนี้ติดตั้งเบาะแคปให้แล้วนะคะ แล้วก็ มีช่องวางของเล็กๆน้อยๆนะคะ มีกระเป๋าด้านหลังนี่นะคะ วางเอกสารแล้วก็ตะขอเกี่ยวค่ะ ไว้สำหรับ เกี่ยวถุงนะคะ นี่ถุงของสัมภาระนะคะ โอเคค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะคะ กระบะตัวเตี้ยตัวสูงแคป4ประตู หรือว่ารถครอบครัวอย่าง New X นะคะ สามารถติดต่อสอบถามออกมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อ 0894999840 นะคะ แล้วก็ ID line aor5090 นะคะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ให้ด้วยก็แล้วกันเนาะฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกรอบนึงกับเจ้าของรถคันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ